กลุ่มแรกเรามาดูลายนิ้วมือกลุ่มก้นหอยนะครับ ตัวย่อจะเป็นตัว W นะครับ รูปแบบลายนิ้วมือกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลมๆม้วนๆนะวนๆวนๆกันไปนะครับ ลักษณะนิสัยของคนลายนิ้วมือกลุ่มก้นหอยนะครับก็เป็นกลุ่มที่มีความเป็นตัวของตัวเองครับชอบคิดและทำด้วยตัวเขาเอง จึงเป็นลายนิ้วมือที่ไม่รับคำสั่งครับ ถ้าสั่งนะรู้ว่าต้องทำก็ไม่อยากทำเพราะเขาอยากทำด้วยตัวเขาเองมากกว่า การรับฟังหรือการลงมือทำครับจึงไปขึ้นกับการยอมรับของเรื่องนั้นเป็นหลักครับ จึงต้องการคำอธิบายการโน้มน้าว เมื่อเรื่องที่ยังไม่ยอมรับก็มักจะชอบถามว่าทำไมทำไมต้องทำทำเพราะอะไร แต่ถ้ายอมรับแล้วนะครับก็จะลงมือทำได้ดีครับ การยอมรับเราอาจจะเห็นลักษณะความเด็ดขาดในการตัดสินใจด้วยนะครับ ข้อที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือเรื่องไหนที่ยอมรับครับก็จะยึดเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักครับ อาจจะไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และไม่เปิดใจในเรื่องที่เห็นต่างได้ครับ ภาพรวมๆของลักษณะนิสัยกลุ่มก้นหอยก็จะประมาณนี้นะครับ ในรูปแบบลายย่อยของกลุ่มก้นหอยนะครับ มีรายละเอียดลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไปครับ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในรายงานหรือดูในรายงานออนไลน์ก็ได้ครับ